อ่ะตอนนี้ เออไม่ไม่ให้ทักทายอะไรไปก่อนก็ได้ลูก
สวัสดีครับ ผมเจมีไนน์โฟร์ทนะครับ แล้วพวกเราเป็น Friend of SF ครับ
ไม่เป็นไรสบายแล้ว
เอาบ้านเลย
ไปเนาะ
โอ้ยยังเอายัง
ไปนะ
เอาอย่าง
ไปยังคะไปนะคะ
ค่ะ
ไป
อ่ะคุณ Friends of SF เขาวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ การเปิดสาขา
ครับสำหรับวันนี้นะครับ SFX Cinema ลาดพร้าวนะครับ เป็นเอ่อวิว renovate ใหม่
อืม
ของทาง SF ครับก็จะมีเอ่อเนี่ยเป็นการเปิดเปิดตัวครั้งแรกกับพวกเรา Friend of SF นะครับสองคนเจมีไนน์โฟร์ทนะครับ แล้วก็จะมีเอ่อพี่เจเจ แล้วก็พี่ต้าเหนิงด้วย แล้วมีพี่มาร์คเป็นพิธีกรใช่สนุกงดงามมากครับวันนี้
เป็นไง มีความสบายยังไงบ้าง
นะครับ
มันมีความสบาย
มันความสบายยังไงครับเตียง
มีความสบายตรงที่ที่นอนครับที่นอน SF ขึ้นชื่อว่าเป็นสบายอยู่แล้วเพราะว่าเป็นเตียงจากโอมาสด้วยครับ แล้วก็มีหลาย ๆ โรงเลยที่
อืม
อ่ามีให้เลือกสรรเลยครับ
เราไปเช็คอินมาแล้วกี่ที่คะ
เราไปเช็คอินมาแล้วทุกที่ครับ เพราะว่าอ่าเราเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ Friends of SF นะครับ เราก็ต้องไปตรวจงานก่อนอ่าว่าเออโรงไหนเนี่ยมันเป็นยังไง
นี่คุณเป็น friend หรือคุณเป็นผู้บริหาร
ผมเป็นผู้บริหารนะที่จริงแล้วผมปลอมตัวมา
อ๋อ
อ่า
ครับ
มีน้องว่าพี่เถอะลูก
ขอฝากสมัครสมัครงานหน่อย
ได้เลยเนาะ
อย่างวันนี้เขาเปิดโรงที่สาขาใหม่จะชวนกันมาดูไหมคะ หรือว่าจะมาแยกกันมา
อะไรนะครับ ดูอยู่แล้วครับ เดี๋ยวจะมีแฟนเขาเรียกว่า fan screen
fan screening
fan screening ครับ ให้แฟนคลับมาดูกับพวกเราอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะมีกิจกรรมแบบนี้
ครับ
แล้วสองคนเป็นไงดูหนังกันบ่อยแค่ไหน
ดูหนังกันบ่อยแค่ไหน
บ่อยครับ บ่อย แต่ช่วงนี้อาจจะน้อยลงบ้างนิดหน่อย เพราะว่าด้วยความที่งานเยอะมากแล้วถ่ายซีรีส์อยู่ด้วยครับแต่ว่าจะพยายามหาเวลามาดูอยู่ตลอด เพราะว่ามันก็เป็นการพักผ่อนอย่างหนึ่งของพวกเราครับ
จริงครับก็เวลาว่างๆเนี่ยรู้สึกเหนื่อย
เข้าเข้าที่ไหน
เข้าโอมาสเลย
อืม
บางทีผมเป็นหนังที่ดูแล้วนะ แต่ว่าผมอยากมานอนเล่น
อ่า แล้วทำไง
เพราะว่าเตียงมันสบาย
ทำไง
ฮะ
เดี๋ยวทำไง
ทำไงมันถึงจะทำยังไงโอ้
ซื้อตั๋วสิซื้อตั๋ว
อ๋อหมายถึงก็ซื้อตั๋วแหละ
อืม
ปกติเราดูหนังแนว
โอ้ยใจเย็นๆครับพี่สาวพี่สาว
ปกติเราดูหนังแนวไหนอะไรยังไงกันบ้างคะ
ผมดูแนว action adventure อะไรพวกนี้ครับ ใช่เป็น feel ต่อยต่อยตีตีๆผมชอบอ่า
ผมดูแนว ผมชอบดูหนังไทยนะใช่ผมผมเป็นคนชอบดูหนังไทยอย่างเรื่องน่าสนใจมากเลยเรื่องของพี่บิวกิ้นนะครับชื่อว่าหลานม่า
หลานย่า
หลานม่าหลานม่าใช่ เป็นเรื่องได้เป็นดราม่ามาครับเราติดตามน่าจะน่าจะใกล้เข้าโรงแล้ว แล้วก็หนังของพี่ไบร์ท
อืม
อ่าที่เป็นเล่นกับพี่ยาย่าอะไรเงี้ยก็น่าดูเหมือนกัน
คือเราชอบดูหนังไทยหรือว่าดูได้ทุกแนวที่เป็นหนังไทยอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ย
เออ
โทษครับ
พอดีไม่ไม่ได้อาบน้ำมาเลย โอ้โหเดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำก่อน
งานยังไงนะครับ
ครับนั่นแหละดูได้หมดเลยครับได้เป็นหนังไทยที่อยากอยากดูหนังฝรั่งด้วยหนังฝรั่งก็น่าดูครับใช่
อ่ะได้เดี๋ยว อืมเพราะอย่างพี่เจมส์ก็เลือกไว้แล้ว
ปีนี้น่าดูหลาย ใช่ปีนี้น่าดูหลายเรื่องมาก
ใช่
ครับ ก็ก็จะหาเวลามาดูให้ได้เลยครับ
ฝากเชิญชวนแฟนๆหน่อยเนาะ
งั้นฝากหน่อยค่ะเออแฟน
ครับก็เชิญชวนแฟนๆนะครับสำหรับใครที่รู้สึกว่าอยากดูหนังในแบบโรง SF ใหม่ที่เพิ่ง renovate ใหม่เลยนะครับ ก็สามารถมาได้นะครับที่ SFX Cinema เอ่อที่ Central ลาดพร้าวนะครับ ก็เอ่อเรียนเรียนเชิญทุกคนนะครับ มาดูกันนะครับ
พี่โฟร์นะครับ
ครับก็ตามเจมีไนน์บอกเลยครับ มีหลายโรงให้เลือกสรรนั่นแหละ มี The Best ก็คือแบบว่าเตียงนอนสบายๆ หรือว่า Sigma c i n e Stadium ครับก็คือจะรวมแบบว่าสิ่งที่ดีที่สุดอ่าภาพดีที่สุดเสียงดีที่สุด เตียงดีอ่าที่นั่งดีที่สุด แล้วก็ที่นั่งกว้างอะไรอย่างเงี้ย
Everything the best yeah
ใช่ แล้วก็จะมีนั่นแหละก็จะมีโปรโมชั่นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ไปติดตามก็อย่างพวกเราเนี่ยเป็นราคานักศึกษาอย่างเงี้ยแค่ 69บาทเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มาถึงผลงาน
อ่ะผลงานของเราสองคน
ล่าสุดเลยของคุณเชมินาย
เพลง เชมีไนน์
ครับ
เพลงใหม่เป็นยังไงบ้างคะ
เพลงใหม่ครับเพิ่งไปโปรโมทวันนี้เลยโปรโมทต่อแล้วกันนะครับ ก็เอ่อเพลงชื่อว่าใกล้เกินครับ Too Close to Handle ครับ ตอนนี้ก็ปล่อยมาน่าจะอาทิตย์กว่าๆแล้ว ก็อยากให้ทุกคนช่วยช่วยไปฟังกันด้วยนะครับ <laughs> แล้วก็เป็นเพลงที่ดีครับของศิลปินที่มีชื่อว่าเจมีไนน์นรวิชญ์นะครับ สามารถไปดูได้ใน YouTube Riser Music นะครับ แล้วก็เอ่อตามแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งต่างๆนะครับ ของคุณก็มีใช่ไหมครับ คุณโฟร์ทครับ
ใช่ครับของของโป๊ปก็มีนะครับ ชื่อเพลงว่า Candidate นะครับเทคะแนนครับอย่างเจมีไนน์เลยได้สามารถไปฟังได้นะครับที่ l i v e Music ตอนนี้น่าจะได้ 3 ล้านวิวนะครับ ทุกคนก็ช่วยไปฟังให้ถึง 3 ล้านวิวด้วยนะครับ อยากมีเพลงแบบว่าดัง 3 ล้านวิวนะครับผม
ถ้าสาวน้องวิวคุณจะทำอะไรคะ
3 ล้านวิวแหละครับ ผมก็จะ
แก้ผ้าเต้นแคนดิเดต
แก้ผ้าติดอะไร
เฮ้ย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 อย่าเอ่ยครับ
เดี๋ยวผมจะไปบนสระว่ายน้ำ
นี่เป็นไงล่ะ
แต่ว่าไม่ได้แก้ผ้านะ
อ๋อโอเคเราเต้นในสระว่ายน้ำ
ไม่ใช่ไม่ใช่ดูเลยถ้าแฟนๆอยากให้ทำอะไรเดี๋ยวจะทำ
อ้าว คอมเมนต์ลงมานะครับ ด้านใต้ได้นะครับนี่
เอ ออ่ะแล้วของเจมีไนน์ล่ะคะ เปิดตัวเออพอเฉลยนางเอก MV ละ
นางเอก MV
หมาย
ไหน
ครับ
ความว่าเป็นโฟร์ใส่วิกกี่โมง
ว่าเป็นโฟร์ใส่วิกเหรอเออ
โฟร์ทใส่วิกกี่โมง
เขาใส่วิกกี่โมงไม่ได้ใส่วิกเลย
เออไม่ไม่เป็นครีมครับเป็นครีมเป็นพี่ครีม
อ่า
ใช่ก็อยากร่วมงานด้วยมานานแล้ว แล้วก็ครั้งนี้ได้ร่วมงานด้วยกัน ก็รู้สึกสุดยอดไปเลยครับดีครับ
เป็นไงบ้างคะการทำงานบริการกัน
ดีครับดีดีเลย เพราะว่าพิมกับผมอายุไล่เลี่ยกัน
อืม
แล้วปกติพิมจะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบคือแบบไม่ค่อยกล้าคุยเป็นคนพูดน้อย ใช่แต่ผมรู้สึกพออยู่กับผมเขาก็พูดเยอะอยู่นะก็ก็ดีครับจะได้บรรยากาศในกองก็เลยเอ่อดูสบายสบายชิวๆคุยได้ตลอด
เห็นว่าได้ทำอะไรที่ไม่เคยทำทั้งปูวิ่งปืนอะไรอย่างนี้ด้วย
ใช่ใช่มียิงปืนด้วย อันนี้คือคือการแบบหลบหลีกลูกกระสุนครั้งแรกของชีวิตผม
เออ
ใช่ก็สนุกดีครับสนุกดีอยากอยากทำอะไรอย่างนี้อีกครับ ก็ ถ้ามีงานอะไรแบบนี้ก็จ้างได้นะครับ นี่
สนใจบ้างไหมคะโค้ช
อะไรครับ
สนใจบ้างไหมคะไปวิ่งหนีกระสุนเหมือนเขาเนี่ยหรือไปยิงปืนไหม
เราจะ ทำได้หมดครับผมผมเป็นนักแสดงทำได้หมด ขอแค่เอ่อโอกาสมาจ้างผมนะครับผม ผมยอมทำทุกอย่าง
โอ้โห
มีคิวใช่ไหมคะ ยังมีคิว
นี่มีทำไมจะไม่มีล่ะ
เออ
นอกจากงานเพลงแล้วเนาะค่ะซีรีส์ของเรา
ช่วงนี้ก็ยังถ่าย
ครับซีรีส์ก็จะมีเอ่อ My Love Make Up ครับ เขียนรักด้วยยางลบ ซึ่งจะจะถ่ายเสร็จแล้วอีก 4 คิว แล้วก็เดี๋ยวน่าจะได้ได้รอรับชมกันได้นะครับ ตอนกลางปีนี้ครับเอ่อจะมีผมมีโฟร์ทมีโชกุนมีป่ามีอ่างเปาอะไรพวกเนี้ย
อืม
เยอะแยะมากมายครับ
เรื่องที่ตื่นเต้นที่สุดในเรื่องนี้ที่เราได้ทำคือเรื่องอะไร
อะไร
เรื่องที่แบบตื่นเต้นที่แบบรู้สึกว้าวที่สุดที่เราได้ทำในเรื่องนี้
ตื่นเต้นว้าวเหรอ
โอ้
อืม
ผมอะมี เรื่องตื่นเต้นเยอะมากในชีวิตที่ผมไม่เคยทำแล้วได้ทำในเรื่องนี้ เพราะว่าตัวละครนี้มันมันเป็นตัวละครที่แบบว่าป๊อตป๊อตอะไรเงี้ยแล้วไม่กล้าทำอะไร แล้วดวงเนี่ยก็จะซวยชอบชอบได้ไปทำนู่นทำนี่คนเดียวอะไรเงี้ย
อ่า
ก็รู้สึกว่าได้ผจญภัยเยอะมากครับ อย่างคิวประมาณสามสัปสามสามสัปดาห์ที่แล้วไปถ่ายที่ต่างจังหวัดครับเป็นเหมือนค่ายจปรค่ายลูกเสืออะไรเงี้ยได้ไม่อยาก
อืมอืม อืม
spoil แต่อยากให้เราติดตามว่ามันจะเป็นอะไร
อืม
มองว่าตอนตอนนั้นน่ะเหนื่อยมากใช่แต่ว่าอยากอยากให้อยากให้ได้ดูครับ
รอดูได้เลย อืมอ่ะอย่างเจมส์อะ
อย่างผมเหรอ เอ่ออย่างผมกีฬาแล้วกันซีกีฬาจะมีครับ ใช่อย่างเอ่อแต่ก่อนอ่ะผมเล่นบาสแค่สองสามครั้งที่ผ่านมา แต่ก็คือพอมีทักษะบ้างนิดนึงแต่ว่าพอมาเล่นอันเนี้ยก็พอได้อยู่ พอได้เข้าซีนกับพวกนักกีฬาจริง ๆ แล้วก็รู้สึกว่าก็ต้อง up skill ขึ้นมาไม่งั้นเดี๋ยวสู้สู้เขาไม่ได้ ก็รู้สึกได้เล่นบาสเก่งขึ้นมาครับ
อย่างโฟร์ทเขาบอก character อะตอมจะแตกต่างจากโฟร์ทแต่ของของเจมส์อะแตกต่างมาคิดดูว่าเรา
เออจะมีบางบาง mood ครับที่ผมเหมือนกองทัพครับ แต่ว่าถ้าทุกคนเห็นส่วนใหญ่ก็น่าจะไม่เหมือนหรอกครับใช่
เออบรรยากาศในเออ
เวลาที่กอง เวลาที่กองปล่อยรูปออกมาคนก็จะแซวว่าคุณกองทัพเนี่ยเซ็ตผมมาเรียนทุกวันเลยเหรอคะ
มาด้วยกันมาด้วยกัน มาด้วยกัน
ใช่ไหม
เออ
ผมก็งงเหมือนกันกองทัพขยันเนาะ
เออ
อืมแต่ว่า <laughs> เอ่อเขาก็คงจะมีมีมาดของเขาแหละ ที่ต้องเซ็ตผมมาเรียนตลอดเวลา
อ่า แสดงว่าตลอดทั้งเรื่องคุณจะหลอกตลอดเวลา
ก็บางทีเซ็ตผมอย่างนั้นก็อันตรายอยู่เหมือนกันนะ <laughs> เพราะว่า
เออ
มันก็เปิดหน้าผากหมดเลย แล้วก็มีลงไว้แค่ติ่งเดียว แต่ก็
เออ
ไม่แต่คุณเอาอยู่ไง
เออถ้าถ้า
ต้อง
เออเออ
เอาอยู่เอาอยู่
ใช่ใช่ก็ครับ ขอบคุณครับ
เออ แต่คุณอะตอมไม่มีนะ ไม่มีเซ็ตผมตื่นมาอะไร
อ่า
มีมีคุณมี
เออ คุณยังไงคะ
อ๋อมันจะมี โหแต่ว่าอยากให้ดูไป
น้อยน้อย
ไปดูฉากที่เซ็ตผมอ่ะมันจะผมไม่อยากไม่อยากอยากอยากเล่าให้ฟังมากเลย แต่ว่าฉากเซ็ตผมก็
เนี่ยส่วนใหญ่ก็เนี่ยทรงเนี้ยครับ
ใช่ตรงนี้อะตอนเป็นตัวละครที่แบบว่าเซ่อๆหน่อยอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้แบบดูหล่อดูหล่อหน่อยอะไรเงี้ยก็ต้องทำให้ตัวตัวให้ดูแบบว่า แบบว่า
ตอนเล็กตอนน้อย
เออตัวเล็กตัวน้อยอะไรเงี้ยใช่
แล้วเจว่าโฟร์ตัวเล็กตัวน้อยได้ไหม
ผมว่าบางซีนเนี่ยบางบางสิ่งที่ตัวละครทำอ่ะผมว่าโฟร์ททำนะแบบ
อืม
<laughs> มันมันจะมีอะไรที่โกโก้อะไรสักอย่างของโฟร์
ใช่
ที่คล้ายๆกับอะตอมอยู่ ใช่แต่ก็สนุกครับสนุกเรื่องเรื่องนี้สนุก
คือคือจะเป็นคนคนซุ่มซ่ามผมว่า
อืม
อะตอมเนี่ยคล้ายผมตรงที่แบบว่าซุ่มซ่ามอะไรอย่างเงี้ยเออจะแบบว่าอย่างเดินไปเนี่ยจะชอบสะดุดอะไรอย่างเงี้ย
ซุ่มซ่าม สะดุด
อืม
เออประมาณนั้นอะไรอย่างเงี้ยถ้าถ้าถ้าคล้ายผม
แล้วอย่างโฟร์ว่าเจมส์คล้ายกับ ยังไงบ้าง
ไม่นะผมว่าไม่คล้ายเลยเจมเจมนะเขาจะมี energy ที่มีความแบบว่าดีดๆอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวกองทัพเนี่ยจะแบบว่าซื่อๆหน่อย
อ่าอ่า
แล้วก็แบบว่านิ่งๆเลยอะไรเงี้ยซึ่งแบบว่าจะมีความอ่าตรงข้ามกันอยู่
อืม
ถ้าผมไม่พูดตอนไหนอ่ะคือผมเป็นกองทัพ
อืม
ใช่
แต่ถ้าพูดเมื่อไหร่อะ ไม่ใช่
เออ
ครับ
อ่ะ
ไอ้คำถามเมื่อคืนดูอ่า Lighthouse มาเขาแซวกันว่าคุณเป็นคู่คู่จิ้นสายบุญ
คู่จิ้นสายบุญ
เพราะว่ามี moment ทุกวันพระ
ใช่เราเป็นคู่บุญครับ
เออ
ก็วันพระครั้งต่อไปคือวันไหนนะครับ
สิบห้าค่ำต่อไปเหรอ
เดี๋ยว เดี๋ยวพยายามจะทำ moment ให้นะ
เออ
ใช่ใช่ใช่แต่ก็มันผมว่ามันเป็นเรื่องมันบังเอิญแหละ ที่ที่ที่มันมาตอนวันพระก็ไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นวันพระแต่ว่าครับ
อ่ะต่อไป moment จะมาทุกวันพระเนาะ
ไม่ moment น่ะ
ไม่ไม่การันตี
ที่จริงอะผมยังไม่เข้าใจเลยนะแบบว่า moment จิ้นตรงนี้อะไรเนี่ย ผมว่าด้วยความที่แบบว่าเราเป็นธรรมชาติแหละ เราเป็นอย่างนี้แหละ เราอยากทำอะไรก็ทำเราแบบว่า
เออ
เออไม่ได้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 ไม่อยากเป็นไม่เป็นตัวเองให้คนอื่นเห็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเป็นตัวเองอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อืม
ก็เป็นตัวเองนะครับ อาจจะมาทุกวันอะไรนะทุกวันพระ
วันพระวันพระ
พระอ่ะ
คู่กันวันพระ
ครับถ้าถ้าสมมติอยากอยากเห็นเราจิ้นกันนะก็ไปทำบุญ
คู่บุญคู่บุญ
เออ
กันเยอะๆนะ
เออ
ทำบุญโอ้เดี๋ยวนี้แฟนคลับต้องทำบุญเพื่อให้เห็น moment แล้วเหรอ
เออ ต่อไปนี่แฟนคลับปากาปฏิทินวันพระเลยนะ
ว้าว อืมอืมดีดีดี
เออเออเอออ่ะสุดท้ายฝากฝากผลงานค่ะ
โอเคครับงั้นฝากเลยครับเอาผลงานครับ
ขายเพลงขายอะไรได้เลยลูก
ขายนะครับ ตอนอ่า
SF ก่อนแล้วกันครับ
ใช่แรกเลยครับ ก็คือ SF นะครับผมสาขานี้เปิดใหม่นะครับเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับก็มาแวะดูหนังกันได้นะครับผมมีแบบมีหลายแบบให้เลือกสรรนะครับแล้วก็ผลงานของพวกเราครับซีรีส์คู่ครับเรื่อง
My Love Make Up เขียนรักด้วยยังลบครับ
My Love Make Up เกียรติรักก็ยังลบนะครับผมก็ใกล้ on แล้วครับกลางปีใกล้ on แล้ว แล้วก็มีเพลงของพวกเราสองคนนะครับ ของผมชื่อเคสเทคะแนนนะครับ ของเจมีไนน์ชื่อ
ใกล้เกินครับ
ใกล้เกินครับ ก็ฝากด้วยนะครับมีแค่นี้ครับ
ขอด้วยครับ ครับ ขอบคุณมากครับ
เก่งมากครับ
insert เลยครับ
อินเสิร์ตเลยครับ
อะไรนะครับ
insert
มา
อินเสิร์ต
ครับ
เลยครับ
เลยครับบ๊ายบายครับ
มองกล้องเลยครับ ผมไม่มองมือเลยครับ